พียงนี่ล่ะเขาเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงจ้ะเศรษฐกิจพอเพียง นี่แหละฉันถึงว่าเศรษฐกิจพอเพียง หาอยู่หากระจักผิด แล้วอายุก็ประมาณนี้แล้วเองก็จะอยู่ได้นานแค่ไหนใช่ไหมล่ะเอามาก็ลำบากมะพร้าว ถ้าเขาอายุหนึ่งหน่วยกล้วยตกหวีเองก็มีกล้วยสุกกินใช่ไหมล่ะ มีผลไม้อะไรที่เองปลูกไว้เป็น มันเองไม่มีอย่างนี้เองไปอยากได้ เองก็ไม่มีเงินกอบเงินกลับอย่างกันนี่จ้ะพี่น้อง เองไม่ต้องลำบากไปซื้อเขามันก็จะเป็นหนี้เขาน่าจะพี่น้อง เป็นหนี้เป็นสินเขาที่นี่มันก็ลำบากตัวเจ้าของใช่ไหมล่ะ นี่ก็อยู่แบบพอเพียงพี่น้อง <coughs> พูดถึงว่านะ เองก็ไม่ต้องเดือดร้อนจ้ะพี่น้อง มีอะไรเองก็กินไอ้นั่นมันก็อยู่ได้จ้ะพี่น้องเองไม่ต้องเดือดร้อนถ้าเองอยากได้เองก็ต้องมีครับพี่น้อง ได้อะไรเองก็ไม่ต้อง ไปอยากได้อยากมีอะไรมากมายเพราะว่า พูดถึงว่าส่วนได้ส่วนเสียมันก็พอๆกันเนาะถ้าสมมติว่าบวบเองปลูกไว้เองก็เอาไปผัดใส่ไข่มีกล้วยเองก็ปลูกกล้วยไว้กินเอาปีมันไป ห่อหมกเด้งเอาไปต้มจิ้มเด้งอ้ายเด้งไปอากระจักผิด แล้วอายุก็ประมาณนี้แล้วเองก็จะอยู่ได้นานแค่ไหนใช่ไหมล่ะเอามาก็ลำบากมะพร้าว ถ้าเขาอายุหนึ่งหน่วย กล้วยตกหวีเองก็มีกล้วยสุกกินใช่ไหมล่ะ มีผลไม้อะไรที่เองปลูกไว้เป็น มันที่นี่มันก็มีทุกวันนี้มันมีสารพิษหลายเนาะพี่น้องเนาะ พูดถึงว่าถูกไหมล่ะพี่น้องว่า เองก็ต้อง ยอมรับใช่ไหมล่ะพูดถึงว่าอยู่บ้านนอกเองสมถะ เองก็อยู่แบบ พอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงจ้ะ ยังกันนี่จ้ะพี่น้อง เองไม่ต้องลำบากไปซื้อเขา ถ้าเองอยากได้เองก็ต้องมีครับพี่น้อง อากระจักผิด แล้วอายุก็ประมาณนี้แล้วเองก็จะอยู่ได้นานแค่ไหนใช่ไหมล่ะเอามาก็ลำบากมะพร้าว ถ้าเขาอายุหนึ่งหน่วยฉันก็ไม่เล่นเนาะฉันก็อยู่แบบพอเพียงอยู่แบบ มีอะไรก็กินไอ้นั่นอยู่กับแม่ไป ฉันก็อยู่ได้นะจ๊ะ แต่คุณยอมรับถึงความเป็นจริง ถ้าไม่ยอมรับความเป็นจริงมันก็จะเป็นหนี้เป็นสิน เขาลำบากตัวเจ้าของ ใช่ไหมล่ะพี่น้อง กินเองจ้าไม่ต้องซื้อเขาจ้ะแต่ยาเขาทำเนาะบางทีตลาดโลกตลาดนัด จะเขาโทษยังไงยังไงประมาณไหน จะผักเขาล้างสะอาดหรือไม่สะอาดเนาะ เองที่ไปซื้อมามันก็เป็นหนี้เขาอีกใช่ไหมล่ะพี่น้อง มันก็เป็นหนี้เป็นสินเขาใจไหมล่ะ มันอยู่แบบ พอแบบมันอยู่กับใจคนได้เนาะ ถ้าเอง อยากได้นั่นได้นี่ อันนั้นก็ไม่มีอันนี้ก็ไม่มีดีเขาก็ เองไปซื้อเขาก็ไม่รู้ว่าเขาทำแบบไหนเนาะเขาทำสะอาดหรือไม่สะอาดเนาะพี่น้อง บางทีเขาอาจจะแบบว่า เองก็ไม่รู้ตอนที่นี่มันก็มีทุกวันนี้มันมีสารพิษหลายเนาะพี่น้องเนาะ พูดถึงว่าแบบมันอยู่กับใจคนได้เนาะ ถ้าเอง อยากได้นั่นได้นี่ อันนั้นก็ไม่มีอันนี้ก็ไม่มีมากระจักผิด แล้วอายุก็ประมาณนี้แล้วเองก็จะอยู่ได้นานแค่ไหนใช่ไหมล่ะเอามาก็ลำบากเปล่าๆถ้าเขาอายุหนึ่งร้อย ยังกันนี่จ้ะพี่น้อง เองไม่ต้องลำบากไปซื้อเขาเองก็ให้เขามีไปแต่เองไม่มีเองก็อยู่ของเองแบบนี้อยู่แบบพออยู่พอกินจ้ะมันก็ไม่ได้เดือดร้อนที่นี่สมมติว่าเองอยากได้ไม่ต้องวุ่นวายจ้ะ มีอะไรก็กินไอ้นั่น เองก็ปลูกไว้ทุกอย่างจ้ะพี่น้อง ปลูกไว้ทุกอย่างเองร้อนไม่ต้องวุ่นวายจ้ะ มีอะไรก็กินไอ้นั่น เองก็ปลูกไว้ทุกอย่างจ้ะพี่น้อง ปลูกไว้ทุกอย่างกล้วยตกหวีเองก็มีกล้วยสุกกินใช่ไหมล่ะ มีผลไม้อะไรที่เองปลูกไว้เป็น มันพูดถึงว่านะ เองก็ไม่ต้องเดือดร้อนจ้ะพี่น้อง มีอะไรเองก็กินไอ้นั่นมันก็อยู่ได้จ้ะพี่น้องเองไม่ต้องเดือดร้อน ปลูกกินเองจ้าไม่ต้องซื้อเขาจ้ะประหยัดจ้ะนี่ เก็บใบทำความสะอาดกันจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง ทำนี้เองก็อยู่ได้จ้ะทำนี้ฉันก็อยู่ได้จ้ะแต่คนอื่นก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ได้ไหม แต่ก็ คนที่เขามีกระตังซื้อกินเองไม่มีกระตังซื้อกินเองก็ไม่เป็นอะไร แต่ว่าก็สุกดึงง่ายดึงเป็น อะไรแบบกับคุงกับเขาเนาะเองปลูกไว้มันก็มันก็พอมีได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องไม่ต้องซื้อขนม ไปลงวัยรุ่น อย่างงี้เขาก็ต้องหาใช้หนี้ มันก็ลำบากตัวเจ้าของพี่น้อง ลำบากตัวเจ้าของ ได้มาเนาะมันมีสารพิษหลาย มันมียาฆ่ายงฆ่ายามีสารเคมีนะปลูกผักปลูกอะไรก็มีสารเคมีเนาะพี่น้องเนาะ แต่ที่นี่แบบว่าการพนัน และเองก็ไม่ได้ ไปอะไรที่ว่าจะต้องเสียกระตังเนาะก็อยู่มีกล้วยบวบเองปลูกไว้เองก็เอาไปพัดใส่ไข่มีกล้วยเองก็ปลูกกล้วยไว้กินเอาปีมันไป ห่อหมกเด้งเอาไปต้มจิ้มเด้งอ้ายเด้งปะมันก็จะเป็นหนี้เขาน่าจะพี่น้อง เป็นหนี้เป็นสินเขาที่นี่มันก็ลำบากตัวเจ้าของใช่ไหมล่ะ นี่ก็อยู่แบบพอเพียงพี่น้อง <coughs> หากินแบบบ้านนอกเอง พูดถึงว่าไม่ใช่ว่าไม่อยากได้นะแต่ว่าเองก็อยากได้แต่ว่าเอง มันมันเป็นสมมติว่าอยากได้รถเองไปเอารถ เองก็ต้องหนีเขาใช่ไหมล่ะ หนีเขาเหรอ ที่นี่ถ้าสมมติว่าเอง ซื้อเขาอย่างงี้มันก็มีวิตามินนะพี่น้องไม่ใช่ว่าไม่มีวิตามินนะสมมติเองไปกินของดีๆอะไรนี่นะ แต่เขาที่ทำอันนี้เองไม่ได้ว่าเนาะไม่ได้ว่าว่า เองอยู่แบบจิป จะอะไรวะเรียกอะไรแบบประหยัด แบบว่าอยู่แบบพอเพียง คนเขามีซื้อกินก็ต้องหาใช้นี้ มันก็ลำบากตัวเจ้าของพี่น้อง ลำบากตัวเจ้าของ ได้มากก็ทำเนาะบางทีตลาดโลกตลาดนัด จะเขาทอดยังไงยังไงประมาณไหน จะผักเขาล้างสะอาดหรือไม่สะอาดเนาะ การพนัน และเองก็ไม่ได้ ไปอะไรที่ว่าจะต้องเสียกระตังเนาะก็อยู่ มีกล้วย เองอยู่แบบจิป จะอะไรวะเรียกอะไรแบบประหยัด แบบว่าอยู่แบบพอเพียง คนเขามีซื้อกินเนาะมันมีสารพิษหลาย มันมียาฆ่ายงฆ่ายามีสารเคมีนะปลูกผักปลูกอะไรก็มีสารเคมีเนาะพี่น้องเนาะ แต่ที่นี่แบบว่า พูดถึงว่านะ เองก็ไปต้องเดือดร้อนจ้ะพี่น้อง มีอะไรเองก็กินไอ้นั่นมันก็อยู่ได้จ้ะพี่น้องไม่ต้องเดือดร้อน ไม่ไม่ไม่ถึงก็ได้มากเนาะหยิบพาก็ได้พ่อได้อยู่ได้กิน ที่นี่ฉันก็ไม่ซื้อเลขไม่ไม่อะไรก็เข้า เล่นการพนัน ไม่ไม่ไม่ถึงก็ได้มากเนาะหยิบพาก็ได้พ่อได้อยู่ได้กิน ที่นี่ฉันก็ไม่ซื้อเลขไม่ไม่อะไรก็เข้า เล่นการพนันหมดว่าอยากได้รถเองไปเอารถ เองก็ต้องหนีเขาใช่ไหมล่ะ หนีเขาเองไม่มีอย่างงี้เองไปอยากได้ เองก็ไม่มีเงินกอบเงินกาถ้าเองอยากได้เองก็ต้องมีครับพี่น้อง การพนัน และเองก็ไม่ได้ ไปอะไรที่ว่าจะต้องเสียกระตังเนาะก็อยู่ มีกล้วยหากินแบบบ้านนอกเอง พูดถึงว่าไม่ใช่ว่าไม่อยากได้นะแต่ว่าเองก็อยากได้แต่ว่าเอง มันมันเป็นที่นี่มันก็มีทุกวันนี้มันมีสารพิษหลายเนาะพี่น้องเนาะ พูดถึงว่า ฉันพูดถึงเรื่องของฉันเนาะถ้าถ้าเกิด ฉันไม่มีกระตังอย่างงี้ฉันก็ซื้ออยู่ซื้อกิน หาได้ฉันก็หาแบบนี้เขาก็ มีอยู่มีกินแบบดีๆนะจ๊ะ ที่นี่เขาก็ บางที บางทีการทำการอะไรของเขาแบบร้อนนี่ไม่ต้องวุ่นวายจ้ะ มีอะไรก็กินไอ้นั่น เองก็ปลูกไว้ทุกอย่างจ้ะพี่น้อง ปลูกไว้ทุกอย่างแล้วก็สุกดึงอ้ายดึงเป็น อะไรแบบกับคุงกับข้าวนะเองปลูกไว้มันก็มันก็พอมีได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องไม่ต้องซื้อขนมอะไรก็ไม่มี ก็ดิ้นรนขนขวายหาจ้ะพี่น้อง หาได้เองก็ลำบากทรมานทุกข์ทรมานใช่ไหมล่ะเองไม่มีเงินไปไม่ได้เองก็ต้อง เองก็ต้องทำใจไงเองไม่ต้องอยาก มีถ้าเองอยากได้เองก็ต้องมีเข้าใจไหมล่ะ เองไม่มีอย่างงี้เองไปอยากได้ เองก็ไม่มีเงินกอบเงินกำเองก็ให้เขามีไปแต่เองไม่มีเองก็อยู่ของ